Can't stop the feeling. Feel this will be lonely. Try up and lonely, with no real place to say. Is this the future and where I wanna be? Last night and hear me when I had this crazy dream of waking up in your house on a San Francisco street. We tear down on the nice weather, and the sun of all of you and me. You were drinking, just looking at the
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับเพจคนเหนือครับ ผมมาที่บรรยากาศนะครับที่ริมกว้านพะเยานะฮะที่ข่วงนกยูงที่ริมกว้านพะเยาเนี่ยนะครับปีนี้นะครับได้มีการจัดกิจกรรมนะครับ หลังจากพ้นภัยโควิด-19 นะฮะระยะผ่อนคลายนะครับ ตอนนี้นะฮะเอาได้เข้าสู่โหมดของการท่องเที่ยวนะครับ ทีนี้นะครับทางภาครัฐและเอกชนนะครับ ได้จับมือกันเพื่อ จัดกิจกรรมนะครับ เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาฮะโดยเฉพาะที่พะเยาเนี่ยนะครับ แล้วก็ภาคเหนือตอนบนเขาเนี่ยครับจะ พี่น้องเกษตรกรนะครับ จะปลูกชาแล้วก็กาแฟนะฮะอย่างเช่นที่พะเยาก็จะเป็นบ้านผาแดงบ้านป่าเมี่ยงนะฮะซึ่งมีชื่อเสียงมากเลยนะครับในด้านชาและกาแฟนะฮะดังนั้นนะครับทางกลุ่มผู้ประกอบการนะครับเครือข่ายของชาและกาแฟร้านชาและกาแฟนะฮะจึงได้มารวมตัวกันจัดกิจกรรมที่ ยิ่งใหญ่และก็สำคัญมากนะฮะแล้วก็วันนี้นะครับมีนักท่องเที่ยวแล้วก็มีผู้คนมาเยี่ยมเยียน กันเยอะเลยนะครับ จนกระทั่งว่าแทบจะบ่มีทางเดินเลยนะครับ ในบริเวณงานนะครับ แล้วก็ในงานก็ยังมี ดนตรีมีเพลงมีกิจกรรมต่างๆมากมายทีเดียวครับเอาไปชมกันดีกว่าครับ
Magazine. Like when I first saw you back in 2003. And then you walk over, say you don't have to be alone. I don't have the crystal ball. There's nowhere to go.
สวัสดีเจ้า หนูแดงนิชายอดเมืองค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่านะคะว่า ติมาติไปของการจัดงานครั้งนี้นะคะ จัดPhayao Coffee and Tea Lover นะคะ
มีใคร อยากตอบคำถามอีกไหมคะ
ก็คือว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการสร้างความรับรู้
ของรางวัลตอนนี้เหลืออีกเยอะนะ
คือว่าพะเยาเนี่ยมีเมล็ดกาแฟนะคะ
แก้วน้ำนะคะ มีหมอน
ในพื้นที่ของพะเยาน่ะ
น้องน้ำใจนะคะ แล้วก็มีเข็มกลัด
มีเมล็ดกาแฟอยู่ที่3อำเภอนะคะอำเภอแม่ใจอำเภอปางกุเลาะ
ทำไมครูเต้ยถึงหนีเราไปอย่างนั้นล่ะคะ
อำเภอแม่ใจ
อ่ะ
อำเภอเชียงคำและก็อำเภอดอกคำใต้นะคะ
ครูเต้ยหมวกแดงนะคะ
เพื่อจะรู้ว่ากาแฟพะเยาเนี่ย
อ่ะงานนี้นะคะมีไปจนถึงตอนเย็นเลยนะคะจนถึงหัวค่ำเลย
มีคุณภาพดีในระดับหนึ่งนะคะสองก็คือว่า
ก็เดี๋ยวจะขึ้นดนตรีอีกหนึ่งรอบ
ต้องการที่จะ
ตอนนี้ขอ open ไมค์นะคะ
คือ
ใครอยากมาแจมมิ้วเปิดให้แจมเลย
เปิดตลาดร้านกาแฟในพะเยาค่ะเพราะว่าเต่าตีหู้มาเนี่ย
โอ้โหนาทีทองเลยค่ะตอนนี้ไม่ใช่อะไรนะคะตอนนี้จะเป็นลมแล้วนะคะ
มีหลายๆร้านที่เป็นร้านที่ดีมาก แต่ว่าคนบ่ฮู้จัก
เป็นนักดนตรีของทุกช่วงนะคะ
ค่ะพอเกิดงานนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
เป็น MC ด้วยตอนนี้
ได้เจอกันค่ะ
ล่าสุด
ได้เจอกันทั้งต้นน้ำปลายน้ำและกลางน้ำ
อาชีพใหม่นะคะจ้างได้
ในเรื่องของเกษตรกรจะได้ฮู้ว่าร้านกาแฟที่อยู่ในพะเยามีเต่าใดที่เปิ้นจะเป็นปลายทางที่จะซื้อกาแฟนะคะ
ไปคู่กับน้องลี่นี่แหละนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอเซตแป๊บหนึ่งนะคะ
แล้วก็ ตัว
ตอนนี้บรรยากาศเลคแลนด์เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เต็มหรือยังคะ
นักท่องเที่ยวเองก็จะได้ฮู้ว่าร้านกาแฟมีที่ไหนพ่องค่ะ
To know, oh, pick it up in your house on the San Francisco Street. We tear down all the
กิจกรรมคนฮักชาและกาแฟPhayao Coffee and Tea Lover 2020 ได้จัดขึ้นเป็นปีแรก เพื่อสร้างจุดขายและการรับรู้เรื่องชากาแฟที่เป็นของดีของภาคเหนือตอนบนและจังหวัดพะเยา อีกทั้งเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางของนักท่องเที่ยวมายังจังหวัดพะเยาและภาคเหนือตอนบนในช่วงนอกฤดูกาลท่องเที่ยว Green Season ซึ่งในปีนี้การเดินทางของนักท่องเที่ยวจะเปลี่ยนไปในวิถีของการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ หรือที่เรียกกันว่า New Normal โดยทางหอการค้าจังหวัดพะเยาได้รวบรวมร้านชาและกาแฟกว่า 40 ร้าน ที่รังสรรค์เมนูเด็ด Signature Menu ให้นักท่องเที่ยวได้ชิมกันอย่างจุใจ แต่ละร้านก็พร้อมให้บริการแก่นักท่องเที่ยว และปรับเปลี่ยนการให้บริการให้สอดคล้องกับกระแสการเดินทางท่องเที่ยวที่กำลังจะเกิดขึ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างเม็ดเงินให้กับคนพะเยาและคนภาคเหนือโดยรวม คนรักชาและกาแฟPhayao Coffee and Tea Lovers ซึ่งจัดโดยหอการค้าจังหวัดพะเยา ร่วมมือกับกลุ่มภาคเอกชน สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และเครือข่ายผู้ประกอบการธุรกิจชาและกาแฟ จังหวัดพะเยาและภาคเหนือตอนบน จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 สิงหาคม 2563 ณ ลานนกยุง ริมกว้านพะเยา เพื่อขับเคลื่อนธุรกิจชาและกาแฟ โดยใช้หลักของการตลาดนำการผลิต อีกทั้งส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากของ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือ
ค่ะก็ร้านกาแฟที่เข้าร่วมนะคะ ก็จะเป็นร้านในพะเยานะคะ ประมาณ 40 ร้านนะคะ รวมถึงงานคราฟต์งานศิลปะนะคะ และมีบูธมาจากต่างจังหวัดก็มาทั้งเชียงใหม่เชียงราย นะคะ แล้วก็มีชามาตัวนะคะ ชาแม่สลองนะคะ ถามว่างานนี้ได้รับความตอบรับดีก็ดีมากค่ะ เพราะว่าทุกคนเข้ามาแสดงความยินดี ทุกคนเข้ามากอดทุกคนเข้ามาบอกว่าจัดงานได้ดีดีมาก เป็นอยากให้มีการจัดงานแบบนี้ขึ้นแหมเป็นงานเล็ก ๆ แต่อบอุ่น เป็นงานที่ รวมถึงเกษตรกรปลายน้ำมาเจอกัน แต่คนฮักกาแฟ คนฮักกาแฟได้มามีความสุขในการดริบกาแฟด้วยกันมาอู้มาแลกเปลี่ยนกันค่ะ แล้วก็ มีคำถามต่อมาว่าเราจะจัดแหมใดก็คือ เดี๋ยวหาโอกาสและจังหวะแหมสักช่วงหนึ่งนะคะ ว่าสรุปบทเรียนจากครั้งนี้แล้วนะคะ แล้วก็มีแน่นอนค่ะครั้งที่2ครั้งที่3มีต่อไปแน่นอนเจ้า
ครับ งานนี้ถือว่าเป็นงาน ชากาแฟในจังหวัดพะเยาที่แบบผมว่ามันเจ๋งมากเลยฮะที่แบบคนทำกาแฟในจังหวัดพะเยาได้มารวมตัวกันแล้วก็ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้วยกันครับผม แล้วก็ในส่วนของผมเนี่ยครับก็จะเป็นในเรื่องของการนำชาในจังหวัดพะเยาครับ เอามาทำ process ครับตอนนี้ครับในจังหวัดพะเยาของเราเนี่ยฮะที่เราได้ค้นพบเจอต้นชานะฮะที่แบบอยู่ห่างไม่ไกลจากตัวเมืองมาก ของผมได้ไปเจอชาที่ หมู่บ้านแม่ผงครับ หมู่บ้านแม่ผงอันนั้นคือจุดที่หนึ่งฮะจุดที่สองผมเจอที่บริเวณหมู่บ้านปากบอกครับ และจุดที่สามเนี่ยครับเราได้ไปเจอต้นชาที่หมู่บ้านป่าเมี่ยงฮะซึ่งทางเข้าจะอยู่ตรงปางปุเลาะครับผม แล้วต้นชาพะเยาเนี่ยแบบมันเจ๋งมากฮะแล้วมันมีรสชาติที่แบบอร่อยแล้วมีต้นใหญ่ๆเยอะมากเหมือนกันฮะส่วนใหญ่ก็จะ อยู่ในหุบเขาครับผม ในส่วนของเราฮะจะชื่อแบรนด์ว่าพัสลาทีครับ พัสลาทีเนี่ยมันเป็นชื่อที่เราเอามาจากนามสกุลของเราครับ แล้ว เราก็มีแนวความคิดที่ว่าเรากลับบ้านยังไงฮะ ให้ใช้งบน้อยที่สุดในเมื่อเราอยากทำในสิ่งที่เรารักอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเซรามิกหรือว่างานชาครับ แล้วพัสลาทีของเราเนี่ยฮะเราพยายามที่ว่า จะหาต้นชาในจังหวัดพะเยาครับ เอามาลองทำ process เอามาลองทำกระบวนการในรูปแบบต่างๆฮะเพื่อที่จะให้แบบ คนอื่นๆได้ชิมด้วยครับผม แล้วของเราก็จะมีการนำ process ของชาวบ้านมา cupping กัน process ที่เราทำเอามา cupping กันด้วยครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเอ้ย process ของชาวบ้านอ่ะ อร่อยนะ เป็นยังไงบ้าง กระบวนการของเขาเป็นยังไง แล้ว process ของเราอะฮะเป็นยังไง ซึ่งทุกคนจะได้แบบ เปิดประสบการณ์ร่วมกันด้วยแบบนี้ครับผม
ในส่วนของงบประมาณในการสนับสนุนนะคะ จริงๆแล้วเราตั้งต้นมาคือมีเอาใจอยากทำก่อนนะคะบ่ได้มีงบตีไหนนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นททท.เปิ่นก็สนับสนุนมาในเรื่องของแก้วของที่ระลึกนะคะ หลังจากนั้นในทีมก็เลยอู้กันว่า เดินหน้าขอสปอนเซอร์จากทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ขอมีทั้ง ในภาครัฐนะคะ ก็จะมีโยธาธิการจังหวัดสำนักงานพัฒนาชุมชนพาณิชย์ นะคะเอาแต่ตีนะคะ ในภาคเอกชนก็จะมีหอการค้าสภาอุตสาหกรรม บิสคับ ประชาราษฎร์นะคะ แล้วก็เอกชนที่เป็นร้านกาแฟโรงคั่วกาแฟเองก็ฮือเงินมาช่วยเฮาจัดนะคะ เขาบอกว่าเปรียบงานของพะเยาครั้งนี้เหมือนผ้าป่าสามัคคีค่ะ คือทุกคน เอาใจมาช่วยกัน ทุกคนเอาเงินมาช่วยกัน จัดขึ้นไปเป็นงานขึ้นมาค่ะ งานนี้ก็เลยประสบผลสำเร็จค่ะ เพราะ เฮาเอาใจมาอู้กันเนาะคอนเซปต์งานของครั้งแรกที่อู้กันแล้วว่าเฮาเอาใจมาอู้กันก่อนว่าเฮาจะยากจะได้เสร็จแล้วเฮาก็ช่วยกัน ไปหาเงินมาทำงาน ก็เลยกลายเป็นงาน Phayao Coffee and Tea Lover ค่ะ
Is falling. Still some cover, share some skin. A cloud is shooting as your moments I forget about you treat to fit the mold that I made. But things just get so crazy, living like it's hard to do. And I will greedy hit the road. Can I play God if I knew that someday he would lead me back to you? That's
ครับก็ถือว่าเป็นนิมิต หมายอันดีนะฮะที่ พะเยาเฮานะครับ ได้มีการขับเคลื่อนนะฮะในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาเฮานะครับ โดยเฉพาะสร้างโอกาสต่อยอดงานชาและกาแฟของพะเยานะครับเพื่อมีชื่อเสียง ไม่ใช่เฉพาะพะเยานะฮะยังเป็นชากาแฟผู้ประกอบการที่ใน พื้นที่ของภาคเหนือตอนบนนะครับ ที่เกษตรกรได้ปลูกชาและกาแฟกันนะครับ ดังนั้นนะครับ งานกิจกรรมในครั้งนี้จึงเป็นโอกาสสร้างโอกาสและก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับผู้ประกอบการและก็ชากาแฟของภาคเหนือของประเทศไทยครับด้วยนะครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับ รายงานจากริมกว้านพะเยาครับผม
Someday it will lead me back to you. That may be all I need Darkest she is all I see. Come and learn your voice with me. I'm driving slow on Sunday morning. How I want to leave. My finger takes you every alright. Paint a picture with my hands. Oh, when the phone is back and lights and strong. She know where starts still to get with it. That may be all I need. It darkest she is all I see. Come and learn your voice with me. I'm driving slow on Sunday morning. How I know I want to leave.